ดอเด็กครับ ถูกต้องจ้า เด็กชายคิวได้ 1 คะแนน เด็กหญิงโมเดล อันนี้ ใส่ตัวอะไรเข้าไปจ๊ะ ลอลิงค่ะ ถูกต้องจ้า ได้ 1 คะแนน มา คนสุดท้าย เด็กชายติม อันนี้ คำนี้จะยาวหน่อยนะจ๊ะ ใส่ตัวอะไรเข้าไปจ๊ะ สระอาครับ ถูกต้อง ตอนนี้ได้ไปคนละ 2 คะแนน